อาสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเนี่ยก็ มุ รีมูฟค่ะ รีมูฟตัวละครไปหนึ่งตัวแล้ว ก็คือตัวผู้หญิงที่จำได้ไหมคะ จากคลิปที่แล้วที่เล่นงานอดิเรกเป็นเล่นกีตาร์ใช่ไหม แต่เราจะ รีมูฟเขาออกไปนะคะ แล้วก็ อ่าเลือกตัวละครขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยกดนะคะ สุ่มไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็โอเคแหละ น่าจะพอใจกับตัวนี้นะคะ แล้วก็เราเนี่ย ต่อไปเราจะมาดูนะคะ อ่ะขอเปลี่ยนทรงผมก่อนเลย นะเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนทรงผมก่อน อ่ะเดี๋ยวเราดูโครงหน้าก่อนก็ได้เนาะ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็ดูน่ารักดีอยู่แล้วเนาะ เราก็อยากเปลี่ยน อ่ะทรงผมให้มันดูน่ารักปุ๊กปิ๊กกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ซึ่งที่เราสุ่มมาเนี่ย เราชอบการแต่งหน้าของอันนี้มากเลย เราก็เลยเลือกอันนี้จะได้ไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเยอะแยะนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยกำลังชอบนะคะ เทรนผม ผมประบ่านะคะ ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวมาก ซึ่งจะเปลี่ยนสีผมเป็นสีม่วงดีกว่า น่ารักจัง อ่าเราก็จะเปลี่ยนประมาณนี้ แล้วก็ขอเปลี่ยนเมาส์เขานิดนึงนะคะ อยากได้ประมาณนี้ละกัน อ่ะอันนี้แล้วกันนะคะ ชอบอันนี้แหละ ประมาณนี้ ซึ่งเขาแต่งหน้าแต่งตาโอเคอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนนะคะ นะเดี๋ยวดู body นิดนึงเนาะว่าเป็นประมาณไหน อันนี้เราก็เลือกสีนะคะว่าอยากให้ตัวละครเราสีขาวประมาณไหนหรือเป็นสีฟ้าก็ได้ สีนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าสีเขียว อ่าซึ่งเราเนี่ยก็จะเอาเป็นสีปกติแหละเนาะ ก็เลือกก่อนนะคะอ่ะอยากให้มีตัวเล็กๆนะคะอ่าตัวเล็กๆ เราอยากได้ตัวเล็กๆหน่อย แล้วก็เราจะมาดูเสื้อผ้า ซึ่งเสื้อผ้าที่มีเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ซื้อค่ะ เพราะว่าบ้าตกแต่งบ้านอยู่ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะแต่งเขาให้มันดูแบบหวานๆน่ารักน่ารักหน่อยละกัน เดี๋ยวเราแอบดูซิตรงนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างอ่ะตัวนี้ไง อ่ะเลือกเป็นอันนี้ก็ได้นะคะ จะใส่กางเกงหรือกระโปรงก็แล้วแต่เลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะลองไปเรื่อยๆ ก็คือจริงๆแล้วใส่อันนี้ก็ได้เนาะใช่ไหมน่ารักดีอ่ากระโปรงสีขาว หรือว่าจริงๆเราก็มีกางเกง กางเกงเราก็มีหลายอันอยู่นะ เอวต่ำเอวสูงนะคะ มีหมดเลย อันนี้ก็ได้ทำอีก ถ้าภารกิจมามันก็จะมีให้ ซึ่งเราอยากได้เป็นกระโปรงสีขาวดีกว่า มันดูน่ารัก เดี๋ยวเราใส่เครื่องประดับนิดนึงแล้วกันเป็นต่างหูเล็กๆ อ่ะ ต่างหูทองนะคะ แล้วก็มีสร้อย ซึ่งสร้อยของเราเนี่ย เอ่อ ไม่ค่อยจะได้ซื้อเลยนะคะ ก็เลือกเป็นอันนี้แล้วกัน แล้วก็กำไลข้อมือนะคะ เราก็เลือกสีได้ว่าเราอยากได้อันไหนนะคะ ซึ่งเราชอบเหลืองๆชมพูชมพูอะไรประมาณนี้ เราก็จะเลือกอันนั้นแหละ สีขาวก็ได้เนาะ อ่า รองเท้า รองเท้าของเราเนี่ยอยากได้เป็นส้นสูงนิดนึงนะคะ อันนี้ละกันก็กลายเป็น อ่า สีนี้ก็ได้นะ หรือว่าสีชมพูเหรอ มันจะไม่ค่อยเข้าเลยไหม อ่ะ งั้นเป็นสีขาวแล้วกัน น่ารักดีนะคะ อ่า การแต่งตัวของเราวันนี้ก็คือเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะออกจากตรงนี้เพื่อไปเข้าสู่เกมนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยแอบเลือกให้เขาแล้วก็คือทำเกี่ยวกับธุรกิจนะคะในการทำงานนะ ซึ่งมันก็จะมีชุดในการทำงานเนาะ อ่า เควสสำเร็จ เดี๋ยวกดรับรางวัลก่อน เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเรานิดนึงนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพานาง เมื่อกี้เนี่ยแอบอาบน้ำไปแล้ว เดี๋ยว อ่า เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อน อุ๊ย ต้นไม้บาง อ่า แบบนี้นะคะ ของเราเนี่ยเราก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ เพราะว่าทำงานยุ่งก็เลยไม่ค่อยว่าง อ่ะ เดี๋ยวเราพาเขามานอนที่ห้อง ห้องใหม่ของเราหน่อยนะคะ ซึ่งอันนี้เพิ่งสร้างไปนะคะ ประมาณเมื่อวานตอนดึกๆเอง เหมือนได้รับของในภารกิจมาใหม่ ได้เตียงใหม่อะไรเงี้ย ก็เลยเห่อเตียงค่ะ ก็เลยจัดแต่งห้องซะหน่อย แล้วก็มีห้องของเด็กๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยยังไม่มีลูกนะ เดี๋ยวจะต้องหาเจ้าชายรูปหล่อให้นางก่อนนะคะ อันนี้ อ่ะ นอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือดีอย่างหนึ่งทำไมรู้ไหมคะ เพราะว่าเราไม่ต้อง เราไม่ต้องเหมือนกับรออะว่าเขาจะนอนกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย เราก็สามารถเรียกนางปลุกนางขึ้นมาได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมมันก็ตื่นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพานางนะคะ ไปหาคู่นิดนึงดีกว่า ไปตามหารักแท้ก่อนนะคะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่า ที่ไหนเนี่ยมี มีสเปค เนี่ยที่โดนใจของโดนใจเรานะคะ ว่ามีใครบ้าง เดี๋ยวเราจะลองไปดูตามเมืองต่างๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่า ทำเปิด เปิดแบบว่า สนุกสนุกสนุกสนานอะไรเงี้ย ก็คือ จัดปาร์ตี้ที่บ้านของเราอะไรเงี้ย อุ๊ยลองดูพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มผมผมทองนี่สิเป็นไง ฉันไม่ชอบทรงผมเนี้ยเธอ บอกให้เขาตัดผมได้ไหม อืม งั้นเดี๋ยวลองไปดูที่อื่นก่อนละกัน ภารกิจวันนี้คือตามหารักแท้นะคะทุกคน อ่า ซึ่งเราเนี่ยก็จะไปดูนะคะว่า ที่ไหนเนี่ยมีหนุ่มหล่อบ้าง เราก็จะตามไปที่นั่น อ่ะ เดี๋ยวขอแป๊บนึง ขอแวะตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือ อ่า มีคนนี้แหละทำภารกิจอยู่ ก็คือทำงานอยู่ เดี๋ยวเราจะให้เขาทำงานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอดู quest นิดนึงนะคะ Standard Event จริงๆแล้ว เดี๋ยวลองแป๊บนึงนะคะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้เขา ทำภารกิจไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะ คน อ่ะ ทำอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนให้ใหม่ อ่ะ ทำงานไปก่อนนะเธอ เดี๋ยวเราไปตามหาชายหนุ่มรูปงามกันนะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะหาเจอไหมนะคะ เพราะว่า จากที่ หาอยู่หลาย หลายที่เนี่ยก็คือยังไม่เจอเลยหนุ่มในดวงใจของเรานะ อ่ะ เมื่อกี้เราไปตรงมาแล้ว อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดนึงสิ กลับมาตรงร้านกาแฟก่อน อ่า นี่ไง เดี๋ยวลองแอบดูซิว่ามีใครหล่อๆอยู่แถวนี้ไหมนะ ฉันจะ ตามหาผู้ชาย อันนี้ก็คือ เป็นคนในบ้านของเราเอง ซึ่งเราจะไม่ ไม่เลือกนะคะ เพราะว่ามันจะทับซ้อนกับ แบบว่าเหมือนเวลาออกเดทกับการทำงานอะไรเงี้ย มันจะแบบว่ามันจะต้องแย่งชิงกันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่าอยากทำงาน หรือว่าอยากเดท ซึ่งก็เป็นคนเดียวกันอะไรเงี้ย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกเป็น เป็น เอ่อ คนนี้ละกัน อ่ะ ดูไฮโซดี นะ ดูแบบว่า ถึงแม้จะแบบ ดูเหมือน มีอายุนิดนึงใช่ไหม แต่ว่าก็ยังน่าหล่อนะคะ เราชอบคนหล่อเราก็จะเลือกเขานะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะไปเดทกับเขาเลยค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะ เราก็คุยชวนเขาคุยก่อน เธอ ตลกมากเลยขำอะไรกันเนี่ย <laughs> แค่ดูอันเนี้ยนะก็ขำมาเหรอ ใช่เหรอ อ่ะ โอเคฉัน คุยกันก่อน กระซิบหน่อย กระซิบกระซาบ อ่า ก็ชวนกันคุยนะคะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วอันเนี้ยก็คือดีนะ เพราะว่าเราก็ชวนคุย ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะบางที่เนี่ยอาจจะต้องรอใช่ป่ะเกมบางอัน อ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ภารกิจเสร็จสิ้นนะคะ ในการ เอ่อ ตามหาชายหนุ่มของเรานะคะ ซึ่งเราเลือกเป็นคนนี้นะคะ อ่ะ เราก็จะเลือก นะมันมีให้เราเลือกใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะใช้ความสัมพันธ์แบบไหนกับเขาดี อ่าเรื่องราวมา เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าความรักที่บริสุทธิ์เรื่องราวโรแมนติกป่ะใช่ไหม อ่าเนื้อคู่ไปแล้วมันเต็มแล้วดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นเลือกเป็นเรื่องราวอันนี้นะคะ อ่าเรื่องราวโรแมนติกเนี่ย เป็นไงล่ะโรแมนติกไหมล่ะ อ่าซึ่งนะคะเดี๋ยวเราเนี่ย จะชวนเขาเดทต่อเลย อ่าแล้วก็โดด แบบแบบรวดเร็วเนาะ อ่ามาเดทที่บ้านของเรานั่นเองเราก็ไม่พ้นบ้านของเราอยู่ดี ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยากให้เอ่อ hobby อะหรือว่างานอดิเรกอะปลดล็อกมากเลยเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายอันที่ยังไม่ได้ซึ่งเราชอบเกี่ยวกับดนตรีใช่ไหมเราก็อยากได้ที่มันมีเปียโนอะค่ะ เนี่ยแค่ถ้าเราเข้าไปดูอะ มันก็จะมีเป็นยังไงเห็นไหม เนี่ยมันก็จะมีอินเทอร์เน็ต อ่ามีเปียโนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราชอบไง เราได้กีตาร์ไปแล้วแต่เราอยากได้อันเนี้ยซึ่งมันจะต้อง เมื่อกี้แอบไปถามในกลุ่มมาแล้วมันต้อง ต้องสืบทอดต่ออะไรเงี้ยซึ่งมันจะต้อง remove สาเหตุที่เรา remove ไปก็คือนี่แหละค่ะ จะหาที่แบบว่าเป็นทายาท มาเล่น ภารกิจให้มันสำเร็จนะคะ อ่ะซึ่งวันนี้ก็คือประมาณนี้เนาะก็คือพาแม่สาวน้อยของเราเนี่ยตามหารักแท้อยู่นะคะแล้วก็คนอื่นน่ะตัวละครอื่นๆสี่รวมเป็นสี่ตัวเนี้ยกำลังทำภารกิจในวันนี้อยู่ซึ่งแถบภารกิจก็จะมีให้เราอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ อ่างั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะบ๊ายบายค่ะ